ซีรีส์และละครบ้านเรามันไปตีตลาดต่างประเทศไม่ได้ ให้พูดแบบฟันชั่วเลย ผมว่าปัญหาหลักๆ ถ้าถ้าเกิดเป็นในบ้านเลยอ่ะก็คือว่า ตอนนี้ การสร้างละครของเราปรับตัว ก็มาถึงจุดที่ปรับตัวกันโอเคขึ้นละ ตอนนี้เราก็รู้รู้นอมของการการถ่ายทำแบบ สากลมากขึ้นวิธีการเล่าเรื่องวิธีการอะไรที่จะจับตลาดต่างประเทศให้ได้มากขึ้นเนาะแต่มันไม่ไม่ค่อยมีเรื่องอะไรให้ทำ
แม้จำนวนความต้องการของคอนเทนต์ไทยจะเพิ่มขึ้นด้วยตลาดสตรีมมิ่งที่มีมากตามสมัย หากดูเหมือนว่าปัญหาสำคัญของคนผลิตคอนเทนต์อย่างละครและซีรีส์ในมุมชูเกียรติศักดิ์วีรกุล ซึ่งเป็นหนึ่งในคณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านละครและซีรีส์ของทีม Soft Power กลับมองว่าผู้ผลิตไทยยังขาดคอนเทนต์ โดยเหตุที่งานต้นน้ำอย่างหนังสือก็ยังประสบปัญหา ส่งผลให้ขาดความหลากหลาย นอกจากนี้ยังพบปัญหาการขาดงบลงทุน ต้องหาตลาดใหม่ และขาดสวัสดิการแรงงานที่เป็นภาคส่วนสำคัญที่สุดที่ต้องได้รับการแก้ไข ปัญหาที่เกี่ยวพันกันเป็นระบบส่งผลให้ Soft Power ไทยยังสะดุด เพราะไม่ได้รับการแก้ไขทั้งองคาพยพ นี่เป็นประเด็นจากการระดมความคิดเห็นบนเวที Brainstorm Soft Power สร้างพายุหมุนส่ง Soft Power ไทยไปสู่สากลโดย ThaiPBS ซึ่งในมุมของประธานอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านภาพยนตร์ หม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล ยังมองว่าตอนนี้แทบไม่มีอะไรเป็นควิกวินที่ควรทำให้สำเร็จในระยะสั้น หากต้องวางโครงสร้างต่อเนื่องไปเป็นระยะยาว
เนินการ
ซึ่งหนึ่งในโครงการที่กำลังผลักดันคือการเพิ่มพื้นที่ให้คอนเทนต์ต่างๆ
แนวทางที่เริ่มต้นอย่างที่บอกต้นน้ำดีมันก็จะเริ่มเริ่มแตก
เช่น หนังและละครสำหรับเด็ก ซึ่งจะช่วยสร้างวัฒนธรรมการเสพคอนเทนต์ได้อย่างยั่งยืน
เป้าหมายสำคัญคือการสร้างกลุ่มตลาดที่เป็นผู้ชมวัยเด็กนะครับปัจจุบันนี้ gap ของการของการชมภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีและแอนิเมชันเนี่ยมันหายไป พอมันหาพอมันหายไปเนี่ยมันเลย วัยรุ่นยุคนี้ก็เลยไปใช้เวลาในการเสพสื่อทางอินเทอร์เน็ตมากกว่าสื่อที่เป็นเขาเรียก form narrative long form อย่างอย่างเช่นพวกภาพยนตร์ละครซีรีส์สารคดีหรือแอนิเมชันสิ่งเหล่านี้เราจะต้องดึงคนเหล่านี้สร้างปลูกฝังความความความรู้ความเข้าใจในการเสพความหลากหลายในการเสพและอื่นๆนะครับอาจจะไม่ได้เรียกว่าสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคนละแบบกับกับกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์แต่เป็นกลุ่มที่ต้องสร้างฐานของการการชมงานตั้งแต่วัยเด็กขึ้นมาครับ ถ้าเป็นปัญหาตอนนี้ก็คืองบประมาณแผ่นดินยังไม่ออกครับเพราะว่าปีต้องบอกว่าเราเลือกตั้งช้าพอเลือกตั้งช้างบประมาณแผ่นดินจะออกได้ประมาณช่วงเมษาพฤษภาดังนั้นโครงการต่างๆที่คิดว่ามันจะสามารถทำได้เลยเนี่ยเราไม่ได้มีงบประมาณในการทำนะครับงบของปีนี้ผ่านมาสี่เดือนยังไม่มีงบออกมาดังนั้นก็ต้องรอให้งบประมาณแผ่นดินผ่านร่างทั้งหมดผ่านทุกอย่างกระบวนการนะครับในการที่ทำเบิกเบิกจากกระทรวงต่างๆไหมเบิกจากงบกลางไหมตรงนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ที่เป็นความล่าช้าที่เกิดขึ้น
คือละครละครซีรีส์และซีรีส์ในบ้านเราเนี่ยมันมันมี range ที่ต่างกันมากเลย มันก็จะมีละครช่องที่ที่เป็นขนบที่แบบทำกันมา สี่สิบ ปีแล้ว แล้วก็ค่อนข้างจะมี วิธีการนำเสนอในรูปแบบที่ที่เป็นของเขาเนาะซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นรูปแบบที่ ต่างชาตินิยมชมชอบเท่าไหร่ แต่ตอนนี้ก็มีการปรับ เยอะขึ้นนะครับกับซีรีส์ที่แบบเออเริ่มไปฉายต่างประเทศได้ แล้วก็ฉายในสตรีมมิ่งของ ของต่างประเทศได้เหมือนกัน
ยังมีหลายความเห็นน่าสนใจชวนตกผลึกโดยเฉพาะในแง่การส่งคอนเทนต์และวัฒนธรรมไทยไปขายต่างประเทศ ที่หลายคนลงความเห็นว่าหากจะส่ง Soft Power ไทยให้ขายได้ งานคอนเทนต์อาจต้องเริ่มที่การจับประเด็นที่มีความเป็นสากลทั่วโลกเข้าถึง นอกจากนี้ยังมีปมปัญหาใหญ่ที่ต้องคอยแก้ไข เริ่มตั้งแต่การปรับค่านิยมต่อบางสาขาวิชาชีพ สร้างระบบนิเวศที่เอื้อต่อเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ทั้งทุนสนับสนุน ข้อกฎหมาย รวมถึงคุ้มครองแรงงานให้อยู่ได้ในอุตสาหกรรม ซึ่งระยะยาวยังต้องมองไปที่การเสริมสร้างรากฐานอย่างการสร้างผู้ชมและบุคลากรรุ่นใหม่ ผ่านการเรียนการสอนในสถานศึกษา ซึ่งทั้งหมดนี้คาดว่าต้องใช้เวลาไม่ต่ำกว่า สิบ ปี โดยต้องหวังพึ่งหน่วยงานหลักอย่าง Thailand Creative Culture Agency หรือ ทักก้า
มีข้อเสนอที่อยากจะเห็นเรื่องการมีส่วนร่วมนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเป้าหมายของเราเลยที่เราอยากจะให้คนมีส่วนร่วมมากที่สุด เพราะว่า รัฐบาลตระหนักดีว่าการที่จะผลักดันเรื่อง Soft Power เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องที่ รัฐบาลรู้ดีที่สุดทำเองจะต้องเป็นเรื่องที่คนในวงการคนในอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นคนที่มาขับเคลื่อนรัฐบาลเป็นคนที่อำนวยความสะดวกเท่านั้นนะครับ แล้วยิ่งถ้าหากจะเดินหน้าต่อไปถึงในส่วนของ จังหวัดต่างๆหรือท้องถิ่นตรงนี้เนี่ยเราก็อยากจะให้คณะกรรมการพัฒนา Soft Power ประจำจังหวัดเนี่ยได้มีบทบาทในการที่จะขับเคลื่อนเชิญชวนคนมาฝึกอบรมเชิญชวนคนมาร่วมในอุตสาหกรรม Soft Power ด้านต่างๆแล้วก็นำไปสู่การ พัฒนา Soft Power ของจังหวัดนั้นๆครับ
อีกประเด็นที่มองข้ามไม่ได้คือการทำ research เพื่อใช้เป็นฐานข้อมูลส่งออก Soft Power ไทยไปไกลได้ตรงจุด เช่นความต้องการของตลาดหนังไทย ประเทศไหนขายดี ซีรีส์วายไทยแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคไหนของโลก รวมถึงงานดนตรี หนังสือศิลปะ เพื่อให้การส่งออกได้ประสิทธิภาพ ประหยัดแรงและต้นทุน ลดการหว่านแหแบบไร้จุดหมาย เพื่อให้พายุหมุน Soft Power ไทยไปได้แรง ไกลและยั่งยืน กวินภพ พันธุฤกษ์ ThaiPBS รายงาน